วันนี้เราจะมารีวิวคู่นี้ครับผม Xtep Lingji 3.0 Pro คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับผม มากับวัสดุโคตรท็อปของแบรนด์ รวมเอาสุดยอดของ signature มารวมกันไว้ในคู่นี้ แต่คู่นี้ไม่ใช่ signature นะครับ upper เจ้าตัวนี้ก่อนเลยครับ ใช้ผ้าถักผสมพลาสติกซ้อนทับกันถึง 2-3 ชั้นข้างในนะครับ เพิ่มความแข็งแรงทนทาน ระบายอากาศโคตรดี มีความกระชับแบบสุดๆ cushion ใช้ Xtep 8 โฟมตัวท็อปของแบรนด์ มีความนุ่ม นิ่ม ดีดในตัว มาพร้อม shank plate ล็อกด้านข้าง ยันส้นเท้า การเอ็นร้อยหวาย และการบิดได้เป็นอย่างดี ยังไม่พอครับผม มากับคาร์บอนไฟเบอร์เต็มฝ่าเท้าแบบนี้ เพิ่มความดีดให้กับรองเท้า ดูดีๆนะครับผม รองเท้าคู่นี้ทำมาเพื่อสายวิ่งโดยเฉพาะ หน้าและหลังสูงจากพื้นถึง 3 เซนติเมตร พร้อมดีด พร้อมเด้งตลอดเวลา ใครที่ชอบ feel court แบบเต็มๆ คู่นี้ตอบโจทย์แน่นอน traction วาง traction มาถึง 3 ลาย เพื่อยึดเกาะพื้นต่างๆ ได้เป็นอย่างดี มีความหนาดอกลึก พื้นปูนไม่ได้กินครับผม สามารถ cross ได้ดั่งใจใส่วิ่งสนุกแน่นอน วัสดุท็อปอย่างนี้ ใครกล้าลองเชิญจัดครับผม ผมบอกได้คำเดียวว่า คุ้ม